หลวงปู่ศิลาสิริจันโท เมตตาอธิบายคำอุปโลกน์กฐิน ไปฟังกันครับว่าหลวงปู่อธิบายว่าอย่างไรบ้าง
ผ้ากฐินทานกับผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้
สังฆสปีคณสปีตัสเสวะกุศลสปีอัตตังโหติกทินัง
เป็นของเจ้าภาพ
อิดานิกัสสิมังกทินาตุสังดัสสามกทินังอัต
มี แม่ ดารุณี
ติตุง
จอกลายขึ้นหัวหน้า
โย ชินะติวโรวาสุภราสุภโรวา
ของพุทธญาติได้
โส
ได้นำมา
วาอนาอุสัยติอัเทวะ
ครับ
ถวาย
สุระกัมมังนิทาเปตวา
แก่ภิกษุผู้จำพรรษาตลอดกาลในอาวาสนี้
สัพพะนิทานังอปริภาเปตวากทินังอัตติตุง
ก็แลพระกฐินทานนี้
สมาโท
เป็นของบริสุทธิ์
ภ วินสต
ดุจิผ้าทิพย์เลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วตกลงณที่ท่ามกลางแห่งสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจง แก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็
อิหาอัมหิโตยสมาโชติวังโส
มีได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า
สัมปรมานิโกมาหุสุโตธรรมะ
และพระอรรถกถาจารย์ผู้อธิบายแห่งพระพุทธเจ้าสังวรรณนาไว้ว่า
โตวินยทโร สัพพมจารินะสุ สโกสมาตุภโกสมุตเตชะโกสัพพหังสโส
ให้พระสงฆ์ทั้งปวง
บะหุยังอาจาริโย
ยอมพร้อมใจกัน
อุปชายโยอนุทวะโอวาทิโตอนุสาสโก
ยกให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง ผู้มีความสามารถ
สมัคโค จะตังตังวินยกัมมังอภิโรเมตวากะทินังอาชาหิตุง
รูปบุพกรทั้งสี่บุพจิตทั้งสี่ รู้จักเงา
มันยามหะเมวังสัพโบยังสังโฆอิมังสัปริวารังกทินานุสัง
หรือต้นผ้ากลางผ้าซักและย่อผ้าเป็นต้น ภิกษุรูปนั้น
อายสัมโตโชติวังสัสสะนังโอคาโภ
สมควร จะรับผ้ากฐินทานนี้ก็แล
อัต มิกะทินังอัฏฐารันเต
ภิกษุรูปใดเห็นสมควรแก่ภิกษุพระสงฆ์ทั้งปวง
สัพโพยังสังโฆสัมมเนวะอนุโพนิสติ
เห็นแก่ภิกษุรูปใด
อายสัมโตโชติวังสัสเสวะอิมังสัปริวารังกทินานุสัง
จงยอมพร้อมใจกันให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด มันในรูปที่สอง
อาตุง
ครับ
โรจ
ผ้ากฐินทานกับทั้งพระอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้
ติ วา โน วาสัพพสมาสาสัง ทัสสะ
ข้าพเจ้าพิจารณาแล้ว
โรจติ
เห็นสมควรแก่ภิกษุ
อันเต
มันใช้เก้าพระวันเลย
สุขสันต์ สุขสันต์ครับ
เออสุสันโชติโกฮะ
ใช้ใช้ใช้ โชติวังโส
ผู้มีความสมควรรู้บุพกรทั้งแปดนี้
ยายาสมังอโชติวังสัตติวังสุปริ
บุพจิตบุพกรทั้งแปด
สัง
รู้เงากะผ้าเงาและด้นผ้ากะปากเป็นผู้เป็นต้น
สัม มาพันติ จะเตอันเตสังโฆ
พระภิกษุรูปนั้น
อิมังปฏินาทัสสะปริ
เป็นผู้สมควร
ติวรังวาส
แต่รับผ้ากฐินทานนี้
ตังลา
ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมพร้อมใจกันสาธุการพร้อมกันเถิดสาธุ
กายมะโตโตเต ตังตินะ เน
สาธุครับพ่อ